สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนๆมาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับมาดูช่างน้อยทำตู้สี่เหลี่ยมทรงปี๊บกันครับ นี่ครับสองหลังด้วยกันครับ ที่เพื่อนๆเห็นนี้ครับความลึกของตู้ก็จะอยู่ที่ห้าสิบเซนครับ ความกว้างด้านหน้าก็หกสิบห้าครับ และก็ ความสูงจากพื้นครับเมตรแปดสิบเซนครับ เป็นตู้ลักษณะลายตันครับ ไม่มีลายบานนะครับเพื่อนๆเป็นบานกระจกครับ ลักษณะบานเป็นบานปีกนกครับเปิดด้านหน้าหนึ่งบานครับสี่ชั้นในครับห้าชั้นบนครับด้านล่างมีลิ้นชักหนึ่งตัวครับ เนี่ยครับลิ้นชักควักมือจับให้ด้วยนะครับแล้วก็ใส่กุญแจเรียบร้อยครับ นี่ครับสองหลังครับไม้สักจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับไม้ถูกต้องตามกฎหมายเลยครับเพื่อนๆสนใจสอบถามได้ครับแต่อาจจะตอบช้าหน่อยครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งมีอารมณ์นะครับพอดีกลางวันทำงานครับ กลางคืนถึงจะมีเวลาตอบเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าทำงานเนาะแล้วก็ไม่ใช่มืออาชีพครับ ถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆชมครับไม่ได้มาเสนอขายครับแต่ถ้าสนใจจะสอบถามราคาก็ตอบให้ได้ครับ เพื่อนๆ ตอบในข้อความนะครับเพื่อไม่ให้กระทบกับลูกค้าที่รับไปจำหน่ายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ